สวัสดีครับ พบกับพี่ปั๊ม SorserviceMaxtyre กรุ๊ปหาดใหญ่นะครับ วันนี้พี่ปั๊มมีเจ้า Fortuner Legender นะครับ เข้ามาจัดชุดเซ็ตใหญ่ใหญ่จริงๆ รอบนี้ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ ก็งบประมาณ สี่แสนฟาฟาอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างมาเร็วมาเร็ว เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าล้อ VAGFORGED นะครับ เป็นล้อ forged แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าย VAGFORGED ก็ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า วี เอฟ เอส ศูนย์สี่ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า ออฟเซ็ตบวก สิบห้า นะครับ เบาแค่ไหนมาดู พี่ปั๊มใช้ สาม นิ้วพอนะ ยกนะครับ นี่เห็นไหม สบายสบาย ก็ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงอ่าก็ตัวนี้นะครับ ถ้าให้ดูก้าน อืม ก็จะมีเขาเรียกว่ามี concave เยอะหน่อยเนาะ เพราะเป็นล้อ forged สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ก้านจะเรียวบางคม สีสวย ตัวนี้จะเป็นสี V-BLACK นะครับ สีพิเศษ ก็จะมีประกายมุกเหลื่อมๆ แอบอยู่ข้างในนะครับ เวลาเจอแสงสวยมาก ก็ตัวนี้พรีเมียมสุดๆ ก็ล้อชุดนี้ก็จะเป็น หก รูชุดแรกของหาดใหญ่นะครับ ส่วน ห้า รูใส่ไปแล้วในเทสลาเก็บเก็บเก็บ ต่อมาก็จะเป็นยางนะครับ ลูกค้าเลือกยางเป็น Continental ยู ซี หก นะครับ Suv ขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เบรกนี่เลย Panamera ยี่สิบ แซด นะครับ สีเขียว Panamera เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวเบรกกันนิดนึง นี่ ใหญ่ๆ ป้อมๆ หก สูบนะครับ หก pot นี่ งานสีเนี้ยบ เพราะของเราคือของแท้นะครับ จานก็จะเป็นจาน high carbon โอ้ย หนักอึ๊บไม่ไหว เอะ นี่เลย จาน high carbon นะครับ ขนาด สี่ศูนย์ห้า มิลลิเมตร ก็ใส่ได้กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเดียวเนาะ แน่นๆ เต็มๆ เบียดเบียดล้อกันไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผ้าเบรกกัน ของเยอะ นี่ ผ้าเบรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดูเนื้อผ้าเบรก เรื่องเสียงไม่มีแน่นอน เพราะใส่มาทุกชุด ให้ดูหน้าสัมผัส เต็มจานแน่นอนครับ ใส่เข้าไปแล้วคือเบรกอยู่ จะเร็วจะช้าแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ เบรกหลังดูไหมเบรกหลัง นี่ สีเขียวเหมือนกัน สี่ pot สวยๆ เนียนๆ ตำหนิหาไม่เจอนะครับ ก็จะจานหลังก็จะเป็นขนาด สามเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่เดี๋ยวเก็บก่อน แล้วก็ของของเราแท้ทุกชิ้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน็อตแท้นะครับเพื่อเพิ่ม มูลค่าของล้อให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับของเราก็จะเป็นน็อต น็อตเลแท้นะครับตัวนี้นี่อ่ะ มีลูกบล็อกกันขโมยให้สี่ตัว ก็การขโมยได้เพราะของเราใช้ล้อแท้มีโอกาสหายสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่ปั๊มจะ ให้ช่างได้ลงมือกันแล้วเนาะเพื่อจะได้ให้เสร็จทันภายในวันนี้เพราะนัดลูกค้ารับรถตอนเย็นนะครับวันเดียวขอ ติดตั้ง ลองเบรก ตั้งศูนย์อะไรให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่าส่งงานไปแล้วลูกค้าจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ทางร้านสอสวิตเป็นห่วงลูกค้าฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งล้อทั้งเบรกเราก็จะเลือกแท้ทั้งหมดนะครับ มีอะไรอีกบ้างไม่มีแล้วเดี๋ยวเรารีบลงมือกันดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเย็นนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย Fortuner Legender นะครับตอนนี้ติดตั้งแม็กยางโช้ค แท้แท้แท้นะครับเบรก ยี่สิบ แซด แท้ทั้งชุดนะครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูทรงกันก่อนนะครับก็คันนี้ลูกค้าเน้นทรง standard นี่ ล้อ สุดๆนะครับจะเป็น VAGFORGED วี เอฟ เอส ศูนย์สี่ นะครับสี V-BLACK ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว Offset บวก สิบห้า นะครับก็จะเป็นสเปคเดียวกันทั้งสี่ล้อรัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ Continental ยู ซี หก นะครับ อืม คันนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้ว โช้คนะครับขาดไม่ได้ ตอนแรกเลยคันนี้พีคสุดเลยลูกค้าเลือกเป็นทูนซีรีส์หน้าหลังนะครับคู่สปริง Profender Progressive นะครับ ระหว่างติดตั้ง เซอร์ไพรส์ครับลูกค้าเดินเข้ามากระซิบบอกว่า ไหนๆก็จะสุดแล้วนะครับขอเปลี่ยนหลังจากทูนซีรีส์เป็นบายพาส ทางร้านไม่รีรอครับจัดให้สิครับ นี่แล้วก็มาต่อด้วย เบรก ยี่สิบ แซด นะครับตัวนี้ สีเขียว Panamera เนาะแล้วก็จานหน้าจะเป็น high carbon นะครับขนาด สี่ร้อยห้า มิล hub ดำนี่ ข้างหลัง จะเป็น จานขนาด สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ปั๊มหลัง สี่ pot นี่ก็ ทรงประมาณนี้ ฮะ
ล้อพูดยัง
รอพูดตั้งแต่แรกแล้วชอบอย่างเงี้ยทำคลิปชอบพูด
ทำไมไม่ได้ยินวะกำลังดูอยู่
ก็ คันนี้ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งบประมาณ สี่แสนฝ่าฝ่าเกือบสี่แสนห้านี่ งานทุกอย่างทางเราจะ ใส่ใจและ ตั้งใจทำให้รถลูกค้าเหมือนรถตัวเองนะครับก็ทุกอย่างมีการขันปอนทั้งหมดครับก็ ฝาก งบประมาณ สี่แสนฝ่าฝ่าอ่าใครสนใจสเต็ปแบบนี้นะครับติดต่อพี่ปั๊มได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก ห้า หก สอง นะครับก็เพจสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่นะครับ Facebook YouTube TikTok มีให้พร้อมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ